สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูสมยงก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการรักสุขภาพนะคะ ใครที่รักสุขภาพนะคะ ไม่ควรพลาดในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็การดูแลตัวเองนะคะ วันนี้นะคะตื่นมาแต่เช้านะคะ ทุกคนเช้าๆประมาณ5 ตี 5 6 โมงนะคะ ก็มีแรงขึ้นมาลุกขึ้นมานะคะ ใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณ 7-8 นาทีนะคะ อันนี้จะเล่าให้ฟังว่าออกกำลังกายวันนี้นะคะ เป็นอาถรรพ์มากนะคะ เพราะว่าไฟดับนะคะ ทุกคนออกกำลังกายอยู่เช้าๆก็คือไฟดับพรึบไปเลยนะคะ สงสัยของแรงนะคะทุกคน <laughs> ก็ตื่นมาเพื่อที่จะอยากได้คลิปนั่นเองนะคะ ก็อัดคลิปไปอัดไปอัดไปยังไม่จบคลิปนะคะ ทุกคนแต่ว่าไฟก็ดับขึ้นมาอันนี้นะคะก็เลยได้แค่นี้นะคะ ก็ พาทุกคนชวนทุกคนนะคะ ไปออกกำลังกายกันนะคะ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ อันนี้ก็คือท่าเบสิกท่าง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องใช้ความจำใช้อะไรเลยนะคะ ใช้แค่กำลังนะทุกคน แล้วก็เกรงตัวอันนี้ค่ะ ตอนไฟดับนะคะ แล้วก็ไฟดับยาวเลยนะคะ ทุกคนก็คือได้แค่ท่านี้นะคะ จบแล้วค่ะกับการออกกำลังกายใน 1 วันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีแค่นี้นะคะ เราก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วค่ะ